ก่อนที่คุณจะได้พบกับรักแท้จริงๆจักรวาลมักจะส่งสัญญาณบางอย่างให้คุณรับรู้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่แค่ความรู้สึกเฉยๆที่เกิดขึ้นแล้วผ่านไปแต่มันคือการเตรียมใจการเรียงร้อยของเหตุการณ์ที่ดูเหมือนบังเอิญแต่กลับมีความหมายลึกซึ้งถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนไปหัวใจนิ่งลงหรือแม้แต่มีบางอย่างที่อธิบายไม่ได้เกิดขึ้นซ้ำๆนั่นอาจเป็นเพราะจักรวาลกำลังบอกใบ้บางอย่างกับคุณใช่แล้วคุณกำลังอยู่ในเส้นทางของการเจอรักแท้ คุณอาจเริ่มรู้สึกว่าอยู่คนเดียวได้อย่างสงบไม่รู้สึกขาดไม่รู้สึกต้องวิ่งไล่ตามใครความรู้สึกพอเพียงในตัวเองจะชัดขึ้นและนั่นคือจุดเริ่มต้นเพราะจักรวาลไม่อาจมอบรักแท้ให้คุณได้หากคุณยังไม่รู้จักรักตัวเองจริงๆเมื่อคุณเริ่มมองเห็นคุณค่าของตัวเองเข้าใจว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ใครแต่เริ่มต้นจากตัวคุณนั่นคือสัญญาณแรก แล้วคุณจะสังเกตเห็นว่าคนเก่าๆบางคนเริ่มหายไปบางความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้นกลับเริ่มจางไม่ใช่เพราะคุณทำผิดอะไรแต่มันคือการเคลียร์พื้นที่ของจักรวาลเพื่อเปิดทางให้บางสิ่งใหม่เข้ามาความสัมพันธ์บางอย่างจบลงเพื่อให้คุณเติบโตและพร้อมสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยได้รับ คุณอาจเริ่มฝันถึงใครบางคนที่ไม่เคยเห็นหน้ารู้สึกผูกพันกับใครบางคนโดยไม่มีเหตุผลหรือแม้แต่รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างมาสะกิดใจให้คุณตื่นขึ้นความฝันซ้ำๆเลขที่คุณเห็นบ่อยหรือเพลงเดิมๆที่เปิดทุกครั้งเมื่อคุณกำลังคิดถึงใครบางคนจักรวาลสื่อสารผ่านสิ่งเล็กๆเหล่านี้เพียงแค่คุณเปิดใจฟัง คุณจะเริ่มเห็นคุณสมบัติที่คุณต้องการในคู่ชีวิตได้ชัดขึ้นไม่ใช่แค่หน้าตาไม่ใช่แค่ความโรแมนติกแต่คือจิตใจที่เชื่อมกันความเข้าใจที่ไม่ต้องพูดมากและเมื่อถึงจุดนี้คุณจะไม่ยอมลดมาตรฐานของตัวเองเพื่อใครอีกแล้วเพราะคุณรู้แล้วว่ารักแท้ไม่ใช่แค่การมีใครสักคนแต่คือการได้เจอคนที่ทำให้คุณเป็นตัวเองได้ดีที่สุด และสิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณจะเริ่มเชื่อว่ามีใครบางคนที่ถูกสร้างมาเพื่อคุณไม่ใช่ความเพ้อฝันแต่เป็นพลังแห่งความศรัทธาเพราะความศรัทธานั้นมีพลังมันคือแรงดึงดูดมันคือคลื่นพลังที่จักรวาลตอบสนองได้ถ้าคุณส่งพลังแห่งความรักออกไปพลังนั้นจะสะท้อนกลับมาในรูปของคนที่ใช่ และเมื่อเวลานั้นมาถึงคุณจะรู้ได้ทันทีโดยไม่ต้องสงสัยว่าเขาหรือเธอคือคนที่จักรวาลเลือกให้คุณไม่ใช่เพราะบังเอิญเจอกันแต่เพราะมันถูกกำหนดไว้แล้วถูกส่งผ่านสัญญาณผ่านเวลาผ่านบทเรียนชีวิตเพื่อให้คุณพร้อมที่จะรักและถูกรักอย่างแท้จริง เพราะรักแท้ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องวิ่งไล่ตาม แต่มันจะเดินเข้ามาหาคุณ เมื่อคุณพร้อม เมื่อคุณมีหัวใจที่นิ่ง มีจิตวิญญาณที่สะอาด และมีความศรัทธาว่าจักรวาลไม่ได้ลืมคุณ แต่มันกำลังเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณอยู่ ในจังหวะเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุด หากคุณกำลังรู้สึกถึงสัญญาณเหล่านี้ จงเชื่อไว้เถอะว่ารักแท้ของคุณกำลังเดินทางมาหาคุณแล้ว ช้าแต่ชัวร์ เงียบแต่มั่นคง และจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล มันอาจจะเริ่มจากบางอย่างเล็กๆ ที่คุณไม่ทันสังเกต คุณอาจเริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างรอบตัว เหมือนมีสายตาที่มองไม่เห็นเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ความหลอน แต่คือความรู้สึกปลอดภัยที่อธิบายไม่ได้ เหมือนจักรวาลกำลังโอบกอดคุณอยู่เบาๆ เตือนคุณว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้ เพราะคุณใกล้ถึงจุดหมายแล้ว คุณอาจเริ่มตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนโดยไม่มีเหตุผล หัวใจคุณรู้สึกอบอุ่นแม้ไม่มีใครอยู่ข้างๆ หรือบางครั้งคุณอาจน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะคุณเริ่มสัมผัสพลังงานแห่งความรักที่กำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณ พลังที่ไม่ใช่แค่ความรักจากใครคนหนึ่ง แต่คือความรักที่จักรวาลส่งมาเพื่อเยียวยาหัวใจคุณ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าโลกใบนี้ดูอ่อนโยนขึ้น ผู้คนรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป หรือคุณเริ่มเปลี่ยนมุมมองต่อผู้คน ความโกรธความเจ็บในอดีตเริ่มลดลง แทนที่ด้วยความเข้าใจ คุณเริ่มให้อภัย แม้กับคนที่ทำให้คุณเจ็บที่สุด เพราะคุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้น มันมีไว้เพื่อให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งพอจะรับรักแท้ที่แท้จริง ความฝันของคุณเริ่มมีความหมายมากขึ้น คุณฝันถึงสถานที่ที่ไม่เคยไป เห็นหน้าใครบางคนที่ไม่รู้จัก หรือแม้แต่ฝันถึงการแต่งงาน การใช้ชีวิตร่วมกันกับใครบางคนที่ดูเหมือนคุ้นเคยเหลือเกิน บางทีคุณอาจกำลังสื่อสารกับจิตวิญญาณของคนที่คุณจะได้พบในอนาคต เพราะในมิติพลังงาน เวลากับระยะทางไม่มีความหมาย คุณจะเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแบบไม่ตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาให้กำลังใจ โอกาสใหม่ๆที่ดูเหมือนประตูถูกเปิดแบบไม่มีคำอธิบาย หรือแม้แต่คำพูดบางอย่างที่คุณบังเอิญได้ยินซ้ำๆจากหลายแหล่ง ทั้งหมดนี้คือ Synchronicity การประสานของจักรวาลเพื่อบอกว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง คุณอาจเริ่มเห็นตัวเลขซ้ำๆ เช่น 11:11 น. 222 333 ซึ่งเป็นรหัสพลังงานจากจักรวาล แต่ละตัวเลขมีความหมาย บางครั้งมันคือการยืนยัน บางครั้งคือคำเตือน และบางครั้งคือสัญญาณว่าคุณใกล้จะได้พบกับใครคนนั้นแล้ว คนที่จิตวิญญาณของคุณตามหามานาน เมื่อคุณได้พบเขาหรือเธอ คุณจะไม่รู้สึกหวือหวาเหมือนในนิยาย แต่คุณจะรู้สึกสงบ เหมือนเจอกลับบ้าน คุณจะไม่ต้องพยายามเป็นอะไรเลยนอกจากตัวคุณเอง ไม่มีการเล่นเกม ไม่มีการวิ่งไล่ ไม่มีความไม่แน่นอน เพราะรักแท้ไม่ต้องการการพิสูจน์ มันจะอยู่ตรงนั้นเสมอ แม้ในวันที่คุณไม่สมบูรณ์ คุณจะเริ่มเห็นอดีตของตัวเองในมุมใหม่ ไม่ใช่ด้วยความเจ็บปวด แต่ด้วยความขอบคุณ เพราะถ้าไม่มีการผิดหวังเหล่านั้น คุณคงไม่รู้จักความรักที่แท้จริงเป็นอย่างไร ทุกความผิดหวังในอดีต ทุกน้ำตาที่คุณเคยหลั่ง ไม่ได้สูญเปล่าเลยสักหยดเดียว มันคือบททดสอบ เพื่อให้คุณพร้อมสำหรับการพบรักที่ไม่ต้องฝืน บางทีคุณอาจเริ่มอยากทำอะไรดีๆกับตัวเอง เช่นอยากออกกำลังกาย อยากอ่านหนังสือ อยากพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวคุณเอง และคุณจะรู้สึกดีที่ได้ทำ เพราะจิตใจของคุณเริ่มสั่นคลอนด้วยพลังแห่งความหวัง คุณกำลังเตรียมตัวเพื่อเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง เพราะจักรวาลรู้ว่าอีกไม่นานเขาคนนั้นจะเข้ามา และเมื่อทุกอย่างพร้อม เมื่อหัวใจคุณนิ่ง เมื่อคุณไม่ต้องการสิ่งใดนอกจากความสงบ คนคนนั้นจะเดินเข้ามาในเวลาที่คุณไม่คาดคิด อาจเป็นช่วงที่คุณเลิกค้นหาแล้ว ช่วงที่คุณหันกลับมารักตัวเองเต็มหัวใจ เพราะจักรวาลจะไม่ส่งเขามาก่อนที่คุณจะพร้อมจริง หาหะ คุณอาจยังไม่เห็นภาพทั้งหมดตอนนี้ คุณอาจยังไม่แน่ใจว่าเสียงเรียกจากข้างในนั้นคืออะไร แต่มันเหมือนมีบางอย่างกระซิบเบาๆบอกให้คุณหยุดวิ่งไล่ หยุดไขว่คว้า และเริ่มหันกลับมามองภายในใจของตัวเองอย่างแท้จริง เพราะการพบรักแท้ไม่ได้เริ่มจากการมองหาคนที่ใช่ แต่มันเริ่มจากการกลับมารักตัวเองให้ได้ก่อน คุณจะเริ่มรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าอีกต่อไป มันกลายเป็นช่วงเวลาที่คุณได้รู้จักตัวเอง ได้ฟังเสียงในใจ ได้เรียนรู้ว่าความสุขจริงๆไม่ได้มาจากการมีใครอยู่ข้างกายตลอดเวลา แต่มาจากการที่คุณสามารถหัวเราะได้แม้ในวันที่ไม่มีใคร และน้ำตาของคุณก็ไม่ได้มีไว้ให้ใครมาเช็ด แต่มันมีไว้เพื่อล้างความเจ็บปวดเก่าๆออกไป เพื่อให้หัวใจได้สะอาดพอจะเริ่มต้นใหม่อย่างบริสุทธิ์ คุณจะเริ่มเห็นชัดเจนว่าใครที่ควรอยู่ในชีวิตคุณ และใครที่ควรปล่อยให้จากไป คุณจะไม่ฝืนความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็ม คุณจะไม่วิ่งไล่ตามใครอีกต่อไป เพราะคุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าถ้าเขาไม่ใช่ต่อให้พยายามแค่ไหนก็ไม่มีวันใช่ และถ้าเขาใช่คุณจะไม่ต้องพยายามเลยด้วยซ้ำ เพราะมันจะเป็นการเดินทางไปด้วยกันอย่างกลมกลืน คุณจะเริ่มสังเกตว่าคุณไม่รู้สึกว้าวุ่นกับคำถามเดิมๆที่เคยหลอกหลอนใจ เช่น เมื่อไหร่จะเจอคนที่ใช่ ฉันดีพอหรือยัง หรือเขาจะรักฉันจริงไหม คำถามเหล่านั้นจะค่อยๆเลือนหายไป แทนที่ด้วยความรู้สึกสงบ ความศรัทธา และความแน่ใจว่าทุกสิ่งกำลังดำเนินไปตามที่ควรจะเป็น เพราะเมื่อคุณปล่อยวาง จักรวาลก็เริ่มทำงานเพื่อคุณอย่างเงียบ หาหะ คุณจะเริ่มเปิดใจรับพลังงานใหม่ๆ คุณจะไม่ลังเลที่จะพูดว่า ไม่ กับสิ่งที่ไม่ใช่ และคุณจะไม่กลัวที่จะเดินออกจากสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณคู่ควรกับความรักที่เต็มเปี่ยม ความรักที่ไม่ทำให้คุณต้องสงสัยในคุณค่า และไม่ทำให้คุณต้องร้องไห้ในความเหงาท่ามกลางใครสักคนที่ไม่เข้าใจ คุณจะเริ่มสังเกตว่าชีวิตค่อยๆไหลไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม ไม่ใช่เพราะโชคเข้าข้าง แต่เพราะพลังภายในของคุณเปลี่ยนไป เมื่อพลังภายในเปลี่ยน สิ่งรอบตัวก็เริ่มเปลี่ยนตาม คนดีๆเริ่มเดินเข้ามา ความเข้าใจเริ่มก่อตัว และคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียวบนเส้นทางนี้ แต่มีบางพลังงานที่คอยประคองคุณอยู่เสมอ ในช่วงเวลานี้ ความเงียบจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ เพราะมันไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือพื้นที่ให้หัวใจได้พัก ให้จิตวิญญาณได้ฟื้นฟู และให้คุณได้กลับไปเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริง ในความเงียบนั้นคุณจะได้ยินเสียงของความหวัง ได้ยินเสียงของศรัทธา และได้ยินเสียงของจักรวาลที่บอกว่าใกล้แล้ว อย่าเพิ่งยอมแพ้ คุณจะเริ่มสังเกตว่าบางคนที่คุณเคยยึดติด คุณกลับรู้สึกเฉยๆกับเขาโดยไม่มีเหตุผล ความรู้สึกที่เคยลึกซึ้งกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะคุณเริ่มมองเห็นว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การหลงไหล ไม่ใช่ความวุ่นวายใจ แต่คือความสงบลึกๆที่อยู่ในใจเมื่อคุณอยู่ใกล้ใครบางคน คนที่แม้จะไม่พูดอะไรเลย แต่หัวใจคุณกลับรู้สึกปลอดภัยที่สุด คุณอาจเริ่มฝันถึงแสง หรือเห็นภาพบางอย่างเวลานั่งนิ่งๆ บางครั้งคุณอาจได้กลิ่นหอมจางๆ โดยไม่มีเหตุผล ได้ยินเสียงเพลงที่มีเนื้อหาตรงกับสิ่งที่คุณรู้สึกพอดี หรือพบข้อความบางอย่างในหนังสือที่ดูเหมือนเขียนมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ นี่คือสัญญาณของจักรวาลที่กำลังบอกคุณว่าความรักกำลังใกล้เข้ามาแล้ว และเมื่อถึงวันนั้น วันที่คุณได้สบตากับเขาหรือเธอเป็นครั้งแรก หัวใจของคุณจะเงียบลงอย่างน่าประหลาด ไม่ได้เต้นแรงจนควบคุมไม่ได้ ไม่ได้ว้าวุ่นหรือสับสน แต่มันจะสงบนิ่งราวกับรู้คำตอบมาตลอดชีวิตว่า นี่แหละ คือคนที่จักรวาลเตรียมไว้ให้คุณ คนที่แม้ไม่ได้พูดคำว่ารักในทันที แต่สายตาของเขาจะบอกทุกอย่าง การอยู่ข้างๆกันจะไม่ต้องใช้ความพยายาม เพราะทุกอย่างจะไหลไปอย่างธรรมชาติ เหมือนคุณทั้งสองเคยรู้จักกันมาก่อนในภพใดภพหนึ่ง คุณจะไม่รู้สึกต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เขารัก คุณจะไม่รู้สึกต้องแกล้งเป็นใครเพื่อให้เขาสนใจ เพราะคนที่จักรวาลเลือกให้คุณ จะรักคุณในแบบที่คุณเป็น แม้ในวันที่คุณเงียบ แม้ในวันที่คุณไม่สมบูรณ์แบบ เขาจะอยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่ใช่ในฐานะผู้ช่วยชีวิต แต่ในฐานะผู้ร่วมเดินทาง ผู้ที่จูงมือคุณผ่านวันดีและวันที่แย่ไปด้วยกัน โดยไม่มีคำถามว่าจะไปต่อไหม เพราะเขาจะเลือกอยู่เสมอ และคุณจะเริ่มเข้าใจคำว่ารักแท้ในความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น มันไม่ใช่แค่การมีคนโทรหาทุกคืน หรือการไปเที่ยวด้วยกันในวันหยุด แต่มันคือการมีใครสักคนที่เข้าใจความเงียบของคุณ รับฟังแม้ในวันที่คุณไม่มีคำพูด และอยู่เคียงข้างในวันที่คุณอ่อนแอที่สุด ไม่ใช่เพราะหน้าที่ แต่เพราะหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความห่วงใยที่แท้จริง และไม่มีเงื่อนไขใดๆมาจำกัดความสัมพันธ์นี้ได้ คุณจะได้สัมผัสความรักที่ไม่เร่งเร้า ไม่รีบร้อน แต่มั่นคง ความรักที่ไม่หวือหวาแต่ลึกซึ้ง ความรักที่ไม่ต้องแสดงออกมากมาย แต่คุณจะรู้สึกได้ทุกวินาทีที่อยู่ใกล้ คุณจะไม่ต้องถามเขาว่ารักไหม เพราะคุณจะเห็นมันในสายตา รู้สึกมันในสัมผัส และสัมผัสมันในพลังงานที่โอบล้อมคุณทุกครั้งที่อยู่ใกล้กัน ความรักเช่นนี้จะไม่ทำให้คุณเหนื่อย แต่มันจะเยียวยาหัวใจคุณจนลืมความเจ็บปวดทั้งหมดในอดีต คุณจะเริ่มเชื่อมั่นในพลังของความรักอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะเขาทำให้คุณมั่นใจ แต่เพราะคุณได้เห็นความรักในรูปแบบที่แท้จริง ที่ไม่ต้องการการควบคุม ไม่ต้องการการยึดติด และไม่ต้องการเงื่อนไขใด ๆ เพราะรักแท้คืออิสรภาพของหัวใจสองดวง ที่เลือกจะเดินไปในทางเดียวกันโดยไม่ต้องบังคับกันแม้แต่น้อย และเมื่อคุณพบรักแบบนี้ คุณจะไม่กลัวการสูญเสียอีกต่อไป เพราะคุณรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่เคยจากไปไหน คุณจะมองย้อนกลับไปยังวันที่คุณเคยร้องไห้ วันที่คุณเคยตั้งคำถามกับโชคชะตา แล้วคุณจะยิ้มทั้งน้ำตา เพราะคุณจะเข้าใจว่าทุกความเสียใจในวันนั้นมันไม่เคยสูญเปล่า มันคือขั้นตอนของจักรวาลที่กำลังกลั่นกรองหัวใจคุณ หลอมรวมจิตวิญญาณคุณให้แข็งแกร่งพอ พร้อมพอ และวางใจได้มากพอที่จะต้อนรับรักแท้ในวันที่มันมาถึง และเมื่อนั้นคุณจะรู้สึกขอบคุณทุกความเจ็บปวดที่เคยผ่านเข้ามา คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ต้องไขว่คว้าอะไรอีกแล้ว ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะจากไปเมื่อไหร่ เพราะคุณจะรู้ดีว่าเขาไม่ได้มาแค่เพื่อผ่านเข้ามาในชีวิต แต่เขามาเพื่ออยู่ มาเพื่อเรียนรู้คุณในทุกด้าน มาเพื่อเติบโตไปพร้อมกัน และมาเพื่อเป็นกระจกสะท้อนให้คุณเห็นตัวตนที่สวยงามของคุณเอง คนที่เขารักไม่ใช่แค่ร่างกายหรือหน้าตา แต่คือจิตวิญญาณของคุณที่เขาสัมผัสได้ด้วยหัวใจ และวันหนึ่ง ขณะที่คุณสองคนกำลังนั่งข้างกันอย่างเงียบๆ ไม่ได้พูดอะไรกันเลย แต่กลับรู้สึกอบอุ่นใจที่สุด คุณจะยิ้มออกมาเบาๆ เพราะคุณรู้ว่านี่แหละคือความรักที่แท้จริง ความรักที่จักรวาลใช้เวลาสร้าง ความรักที่ไม่ใช่ใครก็ได้ แต่คือเขาคนนี้เท่านั้น คนที่คุณรอมาแสนนาน คนที่หัวใจของคุณจำได้แม้ในความเงียบงัน และคุณจะไม่ขออะไร